สวัสดีครับ ผมนาย Sodeekeen Parsongchan รหัสนักศึกษา 68200434 ครับ สาขาภาควิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ครับ รหัสวิชา 11216220 วิชา Engineering Drawing วันนี้จะมาทำในหัวข้อของ Text and Point Tool นะครับ แรกกดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนเลย กดลงไปที่ Part นะครับ สักครู่นะครับ ต่อมามากดที่ Front Plane ตรงนี้ครับ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกซ้ายอีกทีตรงที่สเก็ตเลยนะครับ มาตรงที่ตัว A ตัวนี้ครับ ก็คือในหัวข้อของ Text กดเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นในฝั่งซ้ายนะครับ เราก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้ครับ พิมพ์ไปเลย แต่วันนี้ผมจะมาพิมพ์ชื่อของผมนะครับ อย่าพิมพ์ชื่อคนอื่นนะครับ ก็พิมพ์ของเราไปเลย SODEKEN โอเค จะเห็นในส่วนด้านล่างตัวนี้ใช่ไหมครับ มีตัว B ตัว I เอยแล้วก็ไอ้ที่โค้งๆนี่อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ให้เราคลุมดำดูครับ ก็เรามาลองดูกันครับว่าเป็นยังไง ตัว B ก็จะเป็นพิมพ์หนาใช่ไหมครับ ตัว I นี่ก็จะเป็นตัวเฉียงหรือตัวเอียงนะครับ ก็กดลองดูหนังสือก็จะเอียง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเฉียงๆหน่อยๆ แต่ผมยังทำไม่เป็นนะครับ ให้เราย้อนกลับมาทีลบก็กดด้านล่างนี้ครับ แล้วก็กด delete เข้าไปเลย หลังเลยนะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาเลือกฟอนต์กันนะครับ มันมีให้ฟอนต์เริ่มต้นนะครับ แต่ผมใช้ฟอนต์อื่นนะครับ ให้กดตรงมาที่ฟอนต์ได้เลย แล้วก็สามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ ว่าจะเอาวันไหน ก็จิ้มมาสักอันหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีขนาดปกติหนาเอ้ย เอียงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะใช้ขนาดปกตินี้นะครับ ต่อไปอันนี้คือ unit นะครับ คือขนาดส่วนสูงนะครับ ส่วน point นี่คือขนาดแบบตัวอักษรปกติที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะเท่าไหร่ผมจะเลือกประมาณ 20 มิลลิเมตรนะครับ ก็กดโอเคได้เลย ได้ชื่อของเรามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาทำต่อในภาษาไทยนะครับ กดติ๊กถูกก่อนเลย แล้วก็มาที่ตัว A เหมือนเดิมครับ ก็พิมพ์ภาษาไทยของเราได้เลยนะครับ ภาษาไทยของเรา แล้วก็สามารถทำหนาทำเอียง แล้วก็ตะแคงแบบนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่ทำครับ มาต่อไปที่ฟอนต์เลยนะครับ ก็เลือกฟอนต์ไทยของเรา เห็นว่าสักครู่นะครับ ก็เลือกฟอนต์ไทยของเราได้เลย เลือกแบบไหน ผมจะเป็นอังสนาเนวนะครับ อย่าลืมเป็นภาษานะครับ อังสนาเนวอันนี้นะครับ ก็เลือกขนาดผมจะเลือกเป็นหนานะครับ จะได้ดูชัดๆหน่อย ส่วน point ก็เลือกขนาดที่เราต้องการได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็น 22 นะครับ ก็กดโอเคได้เลย เห็นนะมันซ้อนอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊ก ก็กด ติ๊กถูกได้เลย เห็นไหมครับ มันจะได้ภาษาไทยของเรามาแบบนี้ จะเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ จุดตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถกดย้ายไปตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ โอเค ตัวอังกฤษเหมือนกันเลยนะครับ มันจะมีจุดด้านหน้าแบบนี้ ต่อไปเราจะมาบอกขนาดของ ชื่อของเรากันนะครับ มาที่ Smart Dimension ได้เลยครับ จะมาบอกตรงที่เริ่มจากจุด Origin ตรงนี้นะครับ ก็ กดตรงที่ Origin นะครับ แล้วก็มาตรงที่ชื่อของเรา แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ ตรงนี้จะใช้เป็น ประมาณ 20 นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไป ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ ก็อย่าลืมติ๊กถูกก่อนนะครับ Smart Dimension ตรงนี้กับตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น คู่นะครับ ให้เราลากนี้ก่อนมันอาจจะติดกันเกินไปนะครับก็ระวังในส่วนนี้ด้วย ลากลงมาครับ อ๋อลบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ จะได้จัดให้มันดูสวยงาม ประมาณนี้ครับ ก็ Smart Dimension ก็กดเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้เป็น 20 นะครับ ตรงนี้มาตรงนี้ เป็น 40 ครับ ก็ Enter ได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ภาษาไทยลงมาหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะทำให้มันโค้ง มนๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ให้เรามาตรงที่ Spline ตรงนี้นะครับ ก็กดมาที่กด Origin แล้วก็วาดประมาณโค้งที่เราต้องการได้เลยครับ ว่าเราต้องการโค้งประมาณไหน ผมต้องการประมาณนี้นะครับ ก็กด AC จะได้แบบนี้ครับ ต่อไปเราจะมาตรงที่ ตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับ ก็จะได้ spline แบบนี้ ก็กด double click ก็จะมีฝั่งซ้ายตรงนี้ให้เลือกใช่ไหมครับ กด for construction ก็กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มากด double click ที่ตรงนี้ติ๊ก แล้วก็ลากตัวอักษรเราไปวางได้เลย เล็งกด double click ก่อนนะครับ แล้วก็ลากไป แบบนี้นะครับ ตัวอักษรก็จะโค้งๆมนๆแบบนี้ ในส่วนนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเส้นหนาอยู่นะครับกดคลิกเข้าไปแล้วก็กดที่ for construction ตรงนี้ครับ ถ้าไม่ทำเป็นเส้นเปล่าเราจะก็ไม่สามารถขึ้น 3D ได้นะครับ ต่อมาให้กดที่ extrude boss ตรงนี้เลยนะครับ เราจะได้ 3D ของเราขึ้นมา จะเห็นว่ามันหนาไปใช่ไหมครับ ก็ปรับขนาดตัวนี้ได้เลย ให้ปรับเป็นขนาดที่เราต้องการ ต้องการประมาณ 3 มิลลิเมตรครับ ก็เลือก unit เป็นมิลลิเมตรครับ ก็กด extrude ได้เลย ครับเราจะได้ของเราขึ้นมาแบบนี้เป็น 3D เห็นไหมครับ แล้วก็ คลิกเมาส์กลางได้เลยครับ เลื่อนซ้ายขวาดูมุมที่เราต้องการ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะทำในส่วนของ ฟังก์ชัน point กันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลบหน้านี้ออกก่อนนะครับ โดยการกด new เลย ครับ ให้มากดที่ front plane ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ sketch มาที่จุด point ตรงนี้เลยครับ แล้วก็วาดได้เลยครับ จุด point ที่เราต้องการว่าเราต้องการประมาณไหนนะครับ ก็เข้าได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ประมาณ 5 จุดนี้นะครับ ก็ AC ออกมา ก็เรามาบอกขนาดกันก่อนเลยนะครับ มีจุดนี้กับจุดนี้นะครับ เป็น 20 นะครับ ก็จุดด้านล่างนี้ อย่าลืมกดติ๊กถูกก่อนนะครับ Smart Dimension เหมือนเดิม แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ เป็น สัก 10 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ออกจาก Smart Dimension นะครับ ต่อมาเราจะมาวาดส่วนโค้งกันนะครับ ก็คือใช้ Spline นี่ครับ ก็คลิก จุดที่เราต้องการได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ จุด Spline กับไอ ลายนี่เหมือนกันนะครับ แต่ Spline นี่จะอิสระมากกว่านะครับ ในการใช้งาน วันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหัวข้อของ Text และ Point ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ผมก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ